ครับวันนี้เราออกมาดักตะข่ายกันนะครับ มาเจอก๋วยเตี๋ยว ป้าขับเรือมาครับ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวป้าเล็กนะครับ มาจากหนองใหญ่ อันนี้อร่อยสุดในคลองแล้วครับ ใครสนใจมาชิมก็ วัดวัดนินสุขารามนะครับ มารอกันได้นะครับ ป้าผ่านวัดนินกี่โมง
ไม่แน่นอน วันนี้เข้าวัดนินมาตอนสิบเอ็ดโมง
อ่า วันนี้เข้าวัดนินสิบเอ็ดโมง ป้าวิ่งไปคลองไหนมั่งเนี่ย
วิ่งไปคลองนู้นแหละ มาคนนี้มาทางนี้น้ำแห้งคลองไฟมาไม่ได้น้ำแห้ง ก็เลยมาทางนี้เข้าวัดไปแล้วออกมาแล้ว
ครับใครสนใจอยากจะ ทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ มาได้ครับ ป้ามีเบอร์โทรใช่ไหม
ได้
ครับป้าบอกเบอร์หน่อย
ศูนย์แปดห้า ห้าศูนย์สาม ห้าสามสองแปด
ครับ เบอร์ตามนั้นครับใครสนใจก็โทรหาป้าเล็กได้ครับ ว่าตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับของผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสีสันหน้าตาและรสชาติกันนะครับ นี่ครับ บะหมี่โฟ เครื่องแน่นๆครับ
จองล่วงหน้าได้
ป้าเล็กรับทำก๋วยเตี๋ยวออกตามงานด้วยใช่ไหม
ใช่
ครับใครสนใจนะครับติดต่อได้
ก่อนเลยครับ
เอาเส้นไหน
กล้าก่อนเลย
จะเป็นโรงทานหรือจะเป็นงานบุญที่บ้านนะครับ ติดต่อป้าเล็กได้ครับ
จะเลือดเหมือนเดิม
นี่ครับเดี๋ยวเราปรุงกันหน่อยนึง
บุ้งเยอะ
กูมาบอกล่วงหน้าข้างของเต็มเลย
ๆเอากระฉูดปะล่ะกระฉูดตัวนั้นกำลังงามเลย
บ้านยาย
ไปไหนต่อเนี่ยป่ะวนถนนใหญ่
เนี่ยไปบ้านยายตุ๊กก่อนแล้วเข้าบ้านยายแอลแล้ว
ธรรมดาพอนะป้า
ก้อนเดียว สองก้อน
ก็เดี๋ยวผมกินข้าวไปแล้ว อยากกิน
สุดยอดเลยครับ
วันนี้มีปลาร้าหล่นไง
ปรุงรอบเดียว
ของโปรดผมก็เลยซัดนะกำมังหนึ่ง
ใช้ได้เลย
ผักต้ม
สนใจก็ตามเบอร์ที่
ผักต้มอีกผักลวกอีกชาม
ป้าเล็กบอกไว้นะครับ ตามมาทานกันได้ครับ
เจอไม่ได้เลยปลาร้าหล่นเนี่ย
ชอบ
ลูกชิ้นครับ
กินแบบว่าบ้าคลั่งเลย มี
กันเลย
มีผักเยอะ
กันชอบ
สุดยอดครับ นะครับเดี๋ยวไปทานกันก่อน
ไอ้นี่ก็มาอะไรนะปลาอะไรหล่นไว้กะไปซีอ่ะ
แป๊บหนึ่ง นี่ครับดูพี่ก้า คำมังมัง
พี่ใช้ตะเกียบได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ เราไม่ต้องเอามาก็ได้
เป็นไงพี่ก้ารสชาติ
อร่อยอยู่แล้ว
เหมือนเดิมคงที่
เริ่มกินไอ้นี่บ่อยอะที่บ้านหมูกระทะ
บอกไม่เป็นใช่ไหมกินไม่เป็น
เป็นแต่มันคีบไม่ค่อยอยู่อ่ะมัน
อ่า
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกักไงรู้ผมเลยไม่ค่อยอยากใช้มัน
นี่อะไรเย็นตาโฟแห้ง
น้ำพอไหม
แห้ง น้ำพริก
น้ำขลุกขลิก ของอาจารย์เบิร์กก็เหมือนกันครับ เย็นตาโฟ น้ำขลุกขลิก
ต้องกินเย็นตาโฟ
แล้วป้าต้องมารอถ้วยพวกผมเนี่ย
ไม่รอ
สำหรับใครท่านใดนะครับสะดวกช่วงเย็นนะครับ อ่าสวนหย่อมใช่ไหม
สวนหย่อมกระประพฤกษ์
สวนหย่อมกระบะพฤกษ์ครับ
ริมคลอง
ป้าเล็ก ป้าเล็กจะอยู่ตรงท่าน้ำนั้นประจำนะครับ
ถ้าไม่แน่ใจก็โทร
โทรมา
โทรมาถามก่อนว่าป้าขายไหม
เป็นไงอาจารย์รสชาติ
เดิมๆเหมือนเดิมเปี้ย
นี่ครับเครื่องแน่นๆสนใจก็ ไปได้ครับ ช่วงเย็นครับสวนหย่อม งั้น
ไว้เมื่อไหร่เจอกัน
อีกสักคำนึง
ใส่เรือไว้
ป้าจะใส่กล่องไอ้ กล่องโฟยผมไหมหรือว่าใส่เงี้ย
ก็ไปอย่างเงี้ย
น้ำอะไรจะเจอ
เดี๋ยวเขาก็มา